ตามล่าหาเฟอร์นิเจอร์ หาโต๊ะเราครับ ท่านผู้ชมที่ซื้อ F150 นะ อันเบิร์ดตัวพี่ตัง5 บาทนะโอ้ดีนะที่ร้านเขาทันสมัยครับเนี่ยเขาให้สแกนได้นะครับ โอเคจ้ะได้ละก่อนที่จะไปดูหนูพุกนะก็บอกว่าตอนนี้มันกำลังคลอดเต็มเลยครับ เราจะมารีวิวฟาร์มหนูพุกเสี่ยทองอีกรอบนะครับ มาเอาเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเอานี่สักหน่อยครับให้มันซวงครับพี่น้อง วันนี้ก็น่าจะไม่ได้ของกลับบ้านนะครับลุงอูลุงสมบัติก็บอกว่าเนี่ยของเสี่ยทองก็ได้นะ
โอ้
ผมก็มา2-3 รอบไม่เคยเจอเจ้าของนะนี่เจ้าของครับเนี่ย
เฮ็ดหนีโควิดซื่อๆหรอก
ครับครับเอาละเดี๋ยวจะให้พี่เบิ้งอยู่บ่ครับเนี่ย
ไปเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวสิไปรีวิวเด้อ
ครับ
เพิ่นนี่ธุรกิจหลายอย่างครับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็เฮ็ดนี่กำลังคลอด
กับกอดกำลังไล่กันคอดประมาณ300-400ตัวแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ฝากพี่น้องนี่เด้อมาอุดหนุนเด้
จังหวะมึงหันเห็นว่าหนูอบโอ่ง
เฮ็ดหมู่บ้านนี่มือเดียวเบิดเลยพี่น้องมาเอาของคุณหลายๆ
จังหวะขายดีจริงว่ะ
เออ
ตอนนี้ช่างก็งานเยอะครับก็อาจจะแบบนี่ก็รอนิดนึงครับ ไม่ผ้าเลทบอกลุงว่าไม่ต้องขัดก็ได้มั้งง่ายดี
ไม่ขัดก็ไม่สวย
ใส่เลยตอกใส่เลย
ครับ
ไม่มีของซันโตลาวหรอกครับเพราะว่าซันโตลาวสั่งงานชิ้นน้อยโต๊ะตัวเดียวไหมโต๊ะแบบไม่เหมือนใครอ่ะลุงก็เลยทำยากหน่อยประเด็นลุงเขาไม่มีเวลาครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูฟาร์มหนูพุก เสี่ยทองเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็จะเป็นดูมันคลอดลูกครับ ก็เหมือนเก่าครับตรงนี้ ธรรมชาติดีครับธรรมชาติ สวัสดีลุงสวัสดีครับ
ก็จังว่ามื้อนั้นออกคลิปกับเสียแดงตัวนี้แหละ
โอ้ย อันมื้อนี้ยังได้ก็ เพิ่นบอกว่าไปเบิ่งแน่นั่นมันกำลังออกลูกผมหลายตัวเลยนะท้องเพิ่นมาแล้ว
โอ้ยเสียกับเขาตั้งให้ซื้อดอก
เออก็
เสียขาด
เอิ้นเพิ่นเป็นเกียรตินั่นนะเพิ่นก็บอกว่าโอ้ย
เออซื้อไม่
ย่อคักปานนั้นเนาะให้เป็นเสียดอกเดี๋ยวสิเป็นเสีย
สาธุ
อ๋อ มื้อนี้สิเห็นโตมันแบบ เต็มๆอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมเด้อ ก็คือตัวน้อยๆเท่านั้นล่ะมากไปเลยนี่ระบุว่ากี่ตัวคลอดวันไหนวันไหนนี่
คลอดวันที่4แต่ว่ามันบ่เห็นว่าหูบ่ฮู้ว่าจักโตมันเฮ็ดรังไว้ได้ยินแต่มันร้อง
อ๋อ นี่มาใหญ่ขวดเด้อใหญ่ขวดจวบลืมเลยได้นี่
ใช่
ตอนนี้คือเป็นลูกอ่อนอยู่ครับก็คือแม่ให้นมอยู่ครับตอนนี้หนู ส่วนใหญ่เราคอกหนึ่งที่มีเขาเอิ้นคอกมึง
คอกครับ
คอกหนึ่งก็มีประมาณสัก
4 ตัวขึ้นไปครับ
4 ตัวขึ้นไปสูงสุดได้กี่ตัวครับลุงสูงสุด
สูงสุด16 ตัวครับมีคอก 16 ตัว้
โอ
คอกหม้องลงจับ
โอ้เลี้ยงได้จะให้16ตัวเนาะเนาะ
มันจังมันก็มีคอกนั่นแหละคอกเดียวครับ
แล้วแต่เนาะ แล้วตัวเล็กนี่จะย้ายจะเอาออกจากตรงนี้ตอนไหน
20 วันเอาออก
20 วันก็ออกจากตัว
จากตุ้มจากพ่อมันจากแม่มัน
แม่กับพ่อมัน
แล้วก็ไปใส่
ส่วนพ่อแม่นะอยู่ก็เก่าตลอดป่ะครับ
ครับอยู่ในปอกนี้ตลอด
แล้วก็ออกลูกใหม่อีก
ออกมาอีก25 มื้อบัดนับเบิ่งไป25 มื้อ
ว่ามันก็ดูเกี่ยงเก่าดี <laughs> อยู่นี่
ครับ สะอาด
เนื้อจริงสะอาดไปมุดดินมุดยังโค่นที่ไหนเนาะ ดูเอาต่ออยู่คือจังม้าหน่อยนี่โอ้
มันเฮ็ดทางแล้วคลอดแล้ว ลูกมัน
มันคำล่ามใช่เลยครับทั้งพ่อทั้งแม่มันครับ
ครับ เพราะว่าเขาบ่เล่นน้ำ
คอกนี้สะอาดครับอันนี้เห็นดูชัดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่เขาทำความสะอาดเองนี่เขาเคลียร์ออกมาเจอขี้มันออกมาที
เอากินหน่อยเถอะเนาะบัดนี้
มันสองตัว
วันหนึ่งกินแค่นี้เองไม่ได้หลาย
มันบ่ให้มันอ้วนหลาย บังคับมันถ้าปล่อยมันมันก็สิประมาณโล 8
อันนี้มานำเลยครับว่ามันไปให้อาหารตามใจ
ครับ ตัวนี้ที่มันใหญ่นี่
ไปสนอยู่ครับไปหมุนอยู่ ข้างบนนี่แหละนั่นคือหัวอาหารป่ะ
เออมันใส่อาหาร
ลุงก็จะไปให้อาหารตรงนั้นก็จะกินตรงนั้นครับ
ครับ
แล้วมันก็วิ่งเล่นตรงนี้แหละ
คอกไหนที่มันไม่สมบูรณ์เราก็ให้นมตัวนี้
ครับ เลี้ยงปันคนพี่น้อง
นมวัวแดงนมจืด เทใส่ ภาชนะ
เรามารอบสองแล้วนะครับตอนนี้ลุงก็
มารอบสองก็ใส่เสื้อตัวเดียว
ใส่เสื้อตัวเดียว
<laughs> วันอาทิตย์
เอามาตั้งแต่ก่อนเนี่ยเดือนนึงเนาะ
ครับ
มาครั้งนี้ก็ใส่เสื้อตัวนี้ครับมันคนละวันเนี่ยส่วนซันโตลาวก็เปลี่ยนเสื้อครับ
นี่ บ่อขุนจะเจาะทะลุกันสามบ่อเรียงมาอย่างนี้วิ่งไปมา
ลูกที่มันเพิ่งคลอดเสร็จตรงนั้นประมาณ 20 กว่าวันแล้วก็ย้ายมาเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ที่เอาออกมาอย่างนี้
นี่มีน้ำอยู่ท่านผู้ชมมีน้ำอยู่
น้ำมันต้องมีให้
สงสัยลุงบ่มีงูป่ะครับ
บ่อครับงูบ่เขา ครับฟาร์มเก่าก็งูหลายงูเหลี่ยมบางที่ขดอยู่
ผมก็ว่ามันน่าจะมีงูนะครับมันต้องได้กินหนูไหมครับผมว่า
มันเขา บ่ได้นี่ ครับ ถ้าตามบ้านเขาก็มี
ผมมันยังยางอยู่เกาะขาซะนะ
นี่ เวลาเขาออกมากินเขาก็มากินที่นี่แต่ก็
ครับ
เขาก็สิมา ถ่ายเทอยู่ทางนี้เขาก็เก็บออกเรื่อยๆทางคุณมันหมองนอนมัน
โอ้มันก็รู้จักเนาะว่า
ครับ
มันก็จะรู้ว่าอันนั้นคือตรงกินอาหารได้
ครับ
อันนี้วิ่งเล่นได้แล้วก็ไปขับถ่ายตรงไหนได้เนาะโอ้
เขามาพักอยู่ตรงนี้
นี่ครับมารวมกระจุกกันตรงนี้
ตัวใหญ่นั้น2 เดือนตัวเล็กเดือนหนึ่ง เดือน15 วัน
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ไม่ได้เอาที่หนีบมา
ให้มันกัดบ่กัดมาเฮ้ย เอาล่ะพี่น้องก็ไปนั่งใต้ต้นไม้เย็นๆก่อนมานี่
ไปนั่งหอม
ลุงจะเหงื่อแตกพักๆเลยมานี่
หัวอาหารเนี่ยเป็นหลัก
เอาตามธรรมชาติเลยลุงตามธรรมชาติมันกินอะไร
มันกินหอยกินปูเพราะมันดับเบิด
ฮะ โอ้เดี๋ยวงูหน่อยหน่อยงูหน่อยท่านผู้ชมนี่
โอ้งูสิง
กำลังพูดถึงงูมันมาทันทีเลย
งูสิง <laughs> ปะงูสิง
ปล่อยไปก่อน โอ้บ่เห็นบ่ทันเมื่อกี้ครับนี่ละมันจะไปเป็นศัตรูหนูเข้าเนี่ย
<laughs> เพราะว่าถึงเห็นเลยเหมือนนี้ก็นั่ง
Caught up in nothing, nothing, nothing. Wasting your time, time, time. You live in the moment. You are.